โอ้โหไม้ประดับสวยๆของน้าเล็กที่ชื่อว่าลิ้นมังกรใบสีทองอะ สวยงามเลยทีเดียวฮะเนี่ย เป็นใบคู่สวยงามนะ เนี่ย และแถมโคนของเขาด้วย มีบิดเป็นเกลียวด้วยเป็นเหมือนสว่านเลย สวยฮะ เนี่ย ก็เป็นไม้ประดับที่ น้าเล็ก เอาไอเดียเก๋ๆมาใส่ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับเช้าๆก็ กาแฟกันสักแก้ว ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวัน ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข กาแฟสักแก้วหนึ่งหรือว่าเดิน ชมสวนเนี่ย เพลิดเพลินจำเริญใจแล้ว คนเราอยากทำอะไรที่มันเป็นอิสระนะ เป็น อะไรที่ไม่มีใครมาบังคับ ทำแล้วมันเพลิดเพลินทำแล้วมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราชอบนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ นะ แต่ถ้าเกิดมาตื่นเช้ามาก็บอกว่าเอาเอากาแฟไปกินสักแก้วสิ โดยที่บางทีเราไม่อยากกินน่ะ มันก็ไม่มีความสุขอะ แต่อย่างนั้นแล้วไง ชอบ กาแฟเพราะฉะนั้น แค่วันละแก้ว แล้วกินในที่ที่เรามีความสุขเราชอบเราเพลิดเพลิน มันก็ทำให้สมองเราปลอดโปร่ง ทำให้เรามีความสุข แต่รู้หรือเปล่าว่าการที่เราทำอะไรทุกวันทุกวัน มันก็เหมือนเรามีวินัยนะ ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำแล้วสื่อสารออกมานะแสดงออกมานะ ถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นเห็น บางทีพวกนี้ มันก็สามารถที่จะ เป็นเงินได้ นะเนี่ยกินกาแฟก็เป็นเงินนะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้จะแบ่งปันนะทำยังไงให้เป็นเงินนะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่า เอ๊ะ อย่างที่น้าเล็กเนี่ยมานั่งจิบกาแฟเนี่ยได้ตังค์ด้วยเหรอ ได้สิครับนะ เพราะว่าน้าเล็กถ่ายทอดลงบน YouTube นะ มีคนเข้ามาดูน้าเล็กก็ได้ตังค์ นะ แต่ว่าการที่เราได้ตังค์เนี่ย เราจะมานั่งจิบกาแฟให้อร่อยอย่างเดียว อร่อยอยู่คนเดียว มันก็ใช่ที่นะ เราก็ต้องแบ่งปันคนอื่นด้วยนะ ให้คนอื่นที่เข้ามาแล้วได้รับอะไรจากเราบ้าง ได้รับความรู้ ได้รับความบันเทิงนะ ได้รับ บรรยากาศอะไรที่ทำให้เขาเพลิดเพลิน เพราะฉะนั้น จิบกาแฟของน้าเล็กก็มีเรื่องเล่าเรื่อง แบ่งปันนะ เรื่องของประสบการณ์ มาแบ่งปันให้คนที่เข้ามาเนี่ยอยากจะ ทำได้เหมือนอย่างน้าเล็กบ้าง แม้ว่าการสร้างรายได้จาก มุมกาแฟนะของน้าเล็กเนี่ย มันอาจจะได้ไม่ได้มากมายอะไรนะ แต่ว่า ลองคิดดูสิ น้าเล็กทำทุกวันทุกวันทุกวัน นะสร้างรายได้ทุกวันทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยก็จริง แต่มันสะสมไปเรื่อยฮะ สะสมทุกวัน มันก็เพิ่มพูนทุกวันทุกวัน มันก็มีเงินไหลเข้ามาทุกวัน วันละเศษเสี้ยวของสตังค์วันละ สลึงวันละบาท มันก็คือสิ่งที่เข้ามาหาเรานะ เพราะฉะนั้น ลองคิดดูฮะ เรายิ่งทำตัวนี้ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆสิ่งที่เราได้ก็คือประสบการณ์ของน้าเล็ก ทำไปเรื่อยๆนะสิ่งที่ได้คือวินัยของน้าเล็กน้าเล็กทำทุกวันทุกวันมีวินัยในการทำ เนี่ย ทีนี้น้าเล็กจะสื่อว่า หลายคนอยากจะทำธุรกิจ แต่สิ่งที่เราไม่ทำคือ ก้าวแรกเราไม่เดินเลย ครั้งแรกเราไม่ก้าวเลย แล้วเมื่อไหร่เราเราจะประสบความสำเร็จแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ตัวเองว่า เราชอบอะไรเราถนัดอะไร เพราะเราไม่ก้าวเลยฮะ เราไม่เดินเลยว่า เอ้ยข้างหน้ามันมีขวากหนามอะไรหรือเปล่าเอ๊ะข้าง ก้าวของเราเนี่ย มันราบรื่นหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลย เราไปตัดสินตั้งแต่แรกว่า เราคงก้าวไม่ไหวหรอก ลองคิดใหม่ฮะ ถ้าเราอยากจะทำอะไร เรามองหาแล้วฮะ ต้นทุนของเรา นะหลายคนจะทำธุรกิจก็ต้องมองหาต้นทุนตัวเองเอ๊ะ เราต้องใช้เงินเนี่ย ไม่ใช่ฮะ จะทำธุรกิจจะทำ YouTube สิ่งที่ เรามีอยู่คือต้นทุนของเรา เริ่มที่ต้นทุนก่อนอย่าไปตั้งต้นที่เงินก่อน ต้นทุนของเรามีอะไร เรามีสมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะ นี่สมาร์ทโฟนหนึ่งละ ตัวของเราอีกหนึ่งละ สิ่งที่เราถนัด มีอะไร สิ่งที่เราชอบมีอะไร งานอดิเรกของเรา มีอะไร บ้านของเราอยู่ใกล้ ทะเลอยู่ใกล้ภูเขา อยู่บ้านนอก อยู่ใกล้ทุ่งนา บ้านของเราปลูกต้นไม้เยอะบ้านของเราเลี้ยงสัตว์ มีสัตว์น่ารักไม่ว่าจะเป็น สุนัขแมว เป็ดไก่ ห่าน โอ้โห ถ้าเรารู้จัก ต้นทุนเราเยอะมากๆเลย เนี่ยเราไม่ต้องไปมองถึงเงินนะมองแค่ต้นทุนเราก่อนต้นทุนที่เรามีอยู่ มันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้น ลองเอาสิ่งเหล่านี้ ทดลองก่อนนะฮะทดลองก่อนเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนที่มันจะปังสิ่ง เราต้อง หยิบเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรามาทำคอนเทนต์ให้ได้นะ ทำไปเรื่อยๆสิ่งไหนที่คนชอบดู บางอย่างทำลงไปมีคนดู สิบคนบางอย่างทำลงไปมีคนดู ร้อยคน บางอย่างทำลงไปแล้วมีคนดูพันคน เนี่ยเราก็เริ่มเลือกละไอ้คนที่ดูพันคนเนี่ย เฮ้ยเรามันต้องมีอะไรดีมันต้องไปวิเคราะห์ไป หา ดูว่า มันมีอะไรทำไมถึงคนชอบดู แล้วเราก็ ลงมือทำนะ พัฒนาเรื่องของ คอนเทนต์ของเราไปเรื่อยๆ ทำลงไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ แล้ววันนั้นแหละเราจะประสบความสำเร็จ สำคัญคือก้าวแรก ต้องเริ่ม พอเริ่มลงมือทำแล้วก็ ทำให้มันอย่างจริงจัง ทำให้สม่ำเสมอ เดี๋ยวความสำเร็จมันจะมาเอง สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ